สบายดีสู่ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน ตอนนี้ก็บรรยากาศประมาณ 8 โมงกับ 56 นาทีสู่ทุกคน มื้อนี้ก็วันอาวันที่ 21 ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่า นาตาลีสิพาไปหมกปลากระป๋องใส่ปีสู่ทุกคน ขอบคุญคุณหลายๆ สู่ทุกคนที่ติดตามที่เบิ่งที่ชมนาตาลีฮอดมื้อนี้เนาะสู่ทุกคน <coughs> นางก็จะขอขอบบุญขอบคุณ FC ที่เพิ่นเบิ่งเพิ่นชมที่เพิ่นติดตามเฮาก่อนเด้อสู่ทุกคน ขออนุญาตมาคำละลายๆ ก็พี่หยังน้อ พี่อีหยังลืมแล้ววะ พี่นวลขอนแก่น พี่น้อยอุบล แล้วก็พี่มอนท่าแขก เพิ่นอยู่เมืองนอกเบิด ซุมนี้เฮาเอ่ยชื่อมา แล้วก็พี่ผู้หนึ่งก็เพิ่นก็เป็นคนลาวก็อยู่เมืองนอกคือกัน ที่ว่าให้เฮาไปหาหน่อไม้ให้เบิ่ง แล้วก็บ่าวอิ่มเบิ้นคูน เพิ่นก็เบิ่งเพิ่นก็ชมเฮาอยู่เนาะทุกคน ขอบคุณคุณหลายๆ เด้อ แล้วก็ป้า 56 แล้วก็ป้าอ้วน เชอรี่ แล้วก็พี่กะทิ แล้วก็สาวหญิง แล้วก็สาวหอมแดง น้องกี้ แล้วก็บ่าวจอด บ่าวหยะ บ่าวนอด ทุกคนทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนที่ติดตามที่เบิ่งที่ชมนาตาลี แล้วก็พี่คนดูย้อนหลัง แล้วก็พี่ที่ว่าลืมมีดที่เฮาไปกินข้าวอยู่ป่า แล้วก็ทุกหม่องทุกบ่อนที่เฮายังบ่จักชื่อ แล้วก็สาวดาวเพิ่นก็อยู่กรุงเทพฯ แล้วก็พี่คนหนึ่งก็สาวดาว กทม. อยู่กรุงเทพฯ ว่าซั่นซะ เว้าเบิดนาม แล้วก็พี่ผู้ชายคนหนึ่งที่เพิ่นมักหยอกมักชมเฮาทุกคนเนาะ ทุกคน ก็ขอบคุณคุณหลายๆ นาตาลีสิอวยพรให้ขึ้นให้เกินให้ร่ำให้รวยเด้อ ผู้เบิ่งผู้ชม แล้วก็พี่ท่านหมอผู้หนึ่งมาอยู่ขอนแก่น ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ขึ้นให้เกิน ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ ที่เบิ่งที่ชมนาตาลีที่มาดูย้อนหลัง เบิดทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน พี่ผู้หนึ่งเพิ่นก็อยู่ฝรั่งเศส ทางบ่จักชื่อเพิ่น จักชื่อจั่งใดน้อ ลืมชื่ออะไร ให้ขึ้นให้เกินให้ร่ำให้รวยเด้อ เงินไหลนองทองไหลมา นาตาลีสิอวยพรในทางหน้าจอเนาะทุกคน สิไปตอบคอมเมนต์ทางยูทูบอีกต่อไป ทางยูทูบสตูดิโอเนาะทุกคน ไปหมกเลย มันสิค่ำ มันสิสวยแล้ว โอ้ย ปลากระป๋องใส่ปีสู่ทุกคน สามคน สามแม่ครัว ปี แล้วก็ตะไคร้ หัวสิงไค กระเทียมทุกคน อิหยังปะนี่ เห็ด ไปเอาเห็ดบดมาปลูกมันนี่นะ ตำกระเทียมนี่ทุกคน ปลาแดก บักพริก เกลือ ปลาแดก แป้งนัว โอ้ย ปลากระป๋องคือบ่มีบ่อนเปิด คือว่าเกลี้ยงมีลิ้นอยู่บัดนี้นะ แต่เก่าคือว่ามีแนวดึงออกบ่ โอ้ย เอาลงไป คือบ่เฮ็ดงวงดึงให้แหน่ เปิดบ่ได้เด้ คุบ่ได้ ขี้ฝุ่นขี้อันนั้นกระดกมาแล้ว เฮ็ดงวงดึงให้แหน่ กูว่าย้านเป็นหยัง เฮ็ดงวงดึงให้นั่น มันเปิดบ่ได้นี่แล้ว เฮ็ดงวงดึงออกแล้วก็แล้วนะทุกคน ยังให้เอามีดงัด โอ๊ย นางสิจ่มเด้มื้อนี้ มันค้างแต่คืนนี่พู้น กินแบบพอเพียงทุกคน บ่ว่ากัน มันลุงพุงพัวแตกนำ มันเก็บนำบ่ทัน ฟ้าว คือกระถึกอยู่ อันนาตาลีก็สิมาเทอันนี้ลงปีลงครกทุกคน เบิ่งเอาเด้อ <laughs> สิเป็นจั่งใดมาจั่งใดก็เบิ่งเอา หิว โอ้ย ลืม <coughs> ตำนี่ทุกคน ตำอันนั้น ตำข่าก่อน ตำหัวสิงไคก่อน ลืม เอาออกก่อน แมงวันก็มาจับมือ <laughs> มันจับมือ เอาจับมันก็ขัดบ่ถืกมันซ้ำ <coughs> ตำหัวสิงไคก่อน กระเทียมสองงิม จักไผบ่พาหมกปลากระป๋องนั่น เนี่ยมันยาก เนี่ยมันช้า มาหมกอีหยังเด้ ติดตามรับเบิ่งรับชมต่อไปทุกคน ว่าสิเป็นจั่งใด ว่าสิแซ่บสินัวบ่ นาตาลีว่ามั่นใจว่าต้องแซ่บ ตำแหลกนะทุกคน โอ้ย ลืมอันนั้น เอิ้นสาวหนิง สาวหนิง เวินคูน สาวดาว สาวสอน เวินคูน ปีเทลงทุกคน มาเด้อ มารับเบิ่งรับชมนำกันเด้อ แล้วเฮาก็สิเทปลากระป๋องลงทุกคนบัดนี้นะ เบิ่งเอาเด้อทุกคน นาตาลีลืมหยัง ลืมใส่พริกบ่ พริกบ่ต้องใส่ ปากเวอ ปากเวอ พริกนี่เผ็ด เผ็ด แกงหน่อไม้มื้อนั้นว่าเกือบบ่รอดทุกคนเอ้ย ว่าเผ็ด เผ็ดโพ เผ็ดโพด เผ็ดโพ ปลากระป๋องสามแม่ครัว ย่านมันบาดมือเด้ อันนี้ก็จุ่มแล้วจุ่มอีก โอ้ หมานนะทุกคน ได้สี่โตห้าโต หมานอยู่มื้อนี้ แล้วก็สิคนเข้ากัน จั่งซี้ทุกคน หมกปีใส่กับปลากระป๋อง พี่น้อยเพิ่นก็บอกว่า นาตาลี คันว่ามีเวลาก็มีกบมีเขียด ป๊า โทรศัพท์มันสิดับ ทุกคน เป็นหยังบ่ได้โพดโพ โอ้ย เว้าหยังก็เป็นเรื่อง บ่เป็นถ้อยเป็นความทุกคน ถ้าว่าโทรศัพท์เฮาเพ คือบ่เห็นหุ่ง คือบ่เห็นกันเด้อ อุกนำเด้ นาตาลีก็สิเอาปลาแดกลงทุกคน เฮาหมก อย่าเค็มเด้อ ทุกคนเอ้ย ผู้ใดก็ใจบุญใจกว้าง อีหยังบ่ สาวบ้านโน่นกระดอกกระเดี้ย หมากพร้าวห้าวนะ บ่หมากพร้าวหรือหยังโลด ตกใจเด้ โอ้ย อันใดก็โพดโพเนาะ บ่เว้าดอก ลืมบ่ได้จักหยังก็ได้ อย่าปลูกหมากพร้าวใกล้เฮือนนะทุกคน ตกใจ ฉันเห็นผูกแขนย้อน ควรหนีผีพายเบิด ย้อนหมากพร้าวห้าวนี่แหล้ว เฮ็ดเสร็จนางแต่ละมื้อแต่เว็นเนี่ย เป็นบ้าเป็นงัว สิไปสีหาโพ แป้งนัว แม่นบ่ เกลือเลยแป้งนัวนี่นะ ตกมกตกใจ เบิดแนวหนึ่งกับแนวหนึ่งได้ แต่ปลูกจักเทื่อหมากพร้าวใกล้เฮือนนั่น แป้งนัวกับยางแนวลืมเลย คนเข้ากันทุกคน คนเข้ากัน คือดำปื้อๆ แท้บัดนี้เนาะ โพดโพหมากพร้าวห้าวนี่ หลายเทื่อหลายทีเฮ็ดติดนาตาลีนะทุกคนเลย นะฮะ กำลังนั่งไหว้ <laughs> กำลังนั่งไหว้พระอยู่ว่า โอ้ย กำลังใส่สมาธิ หงายหลังพะงางตกใจ ซีมดู น้ำจางทุกคน คนเข้ากัน ถ้าจะมาหมก แซ่บบ่แซ่บก็ถ้าเบิ่งบัดเฮากินนะทุกคน สิเป็นได คือบ้านคือเมืองอยู่บ่ แซ่บเลยทุกคน หมกบัดนี้ ไปตอง เพื่อแล้วกัน เพื่อแล้วทุกคนเด้อ เพื่อตัดต่อแล้ว เพื่อลงคลิปแล้วกัน ประมาณ 11 โมงเด้อ เพื่อแล้ว นี่มันก็ 9 โมงแล้ว เพื่อมาสบายดี เพื่อมาสวัสดี โอ้ย เถิงเติบ อันนี้แหละทุกคนเด้อ คนเฮาตื่นมาค่ำมา ต้องเอาความดีก่อน ยิ้มออกหน้า ยิ้มไว้ก่อนทุกคน ยิ้มก่อนอ่าน ตาหวานก่อนเปิด ยิ้มประเสริฐก่อนอ่านจดหมาย ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ มื้อนี้มากินหมก หมกอีหยังวะ หมกปลากระป๋อง นักก็สิใส่ มีแต่แนวหอมทุกคน มื้อนี้ผักอีตู่ ผักอีตู่ หัวสิงไค หมากอันนั้น รวมกันอยู่นี่แหละ แล้วก็ใส่ส้มใบพอดีทุกคน ใส่ส้มจักหน่อย บ่ เอาสองใบเพื่อนางส้มแฮง เฮาก็สิไปยุ่มเข้ากันหมกกันทุกคน ถ้ากินนำกันจะพาเลื่อนหนีปานางนาตาลีเด้อ ตกใจแฮงทุกคน มื้อนี้มะพร้าวห้าวหล่นสังกะสี อันมัดเฮาก็มีแต่ตอกทุกคน บ่แม่นยางนะ ตอก แบบพอเพียงกินแบบอยู่ได้ ทุกคน เว้ากันพอล่ามื้อวานนี่ว่าอย่ากินอะไรมากมาย กินแบบพอเพียงแบบอยู่ได้ก็พอ อีกคือสิบ่โดนดอกทุกคน มันก็สิบ่เหิงดอก แม่นยุบแล้วก็กินแหละ โทรศัพท์ก็อยากตาย มันดับๆ ทุกคน จะเฝ้าดับได้ ได้เงินก่อน สุกแล้วบ่ สุกแล้วทุกคน คักๆ ไป แขนจะงอกทุกคน นัว เบิ่งให้เบิ่งใกล้ๆ ก่อนเด้อ ขออนุญาตนะ แป๊บเดียว แล้วเลยทุกคน มาเด้อ มากินข้าวกับนาตาลีที่เฮาเอิ้นอัน ชื่อออกมาคน <laughs> ที่เฮาเอิ้นชื่อออกแต่แรกๆ หั้นเด้ มาเด้อ มากินข้าวกับนาตาลีเด้อ ก็ลืมเอิ้นเพื่อนสาว ลืมตลอดเพื่อนสาว มาเด้อ เสียงเปิดประตูมันม่วน แท้ คักเลยทุกคน ขออนุญาตเอิ้นอีกคนเด้อ บ่คัก เคยเอิ้น เคยเอิ้น เคยเว้า เอิ้นอีกสองเทื่อ บ่ว่ากันเด้อ มาเด้อพี่นวลขอนแก่น พี่น้อยอุบล พี่มอนท่าแขก แล้วก็เชอรี่ สาวหอมแดง น้องกี้ บ่าวจด บ่าวหยะ บ่าวน็อต แล้วก็น้องดาว กทม. แล้วก็คนหนึ่งอีกก็อยู่เมืองนอกที่ใส่แว่น ใส่ไปหาหน่อไม้เนี่ย มาเด้อกินข้าวนาตาลี สาวนิง บุญคูณ ท่าน ซอยบุญคูณ บ่าวอิ่ม บุญคูณ มาเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งตลอด ขอบคุณค่ะ ร่ำรวยขึ้นให้เกินเด้อ แล้วคนที่ดูย้อนหลัง เชอรี่ เอิ้นแล้วบ่มาเด้อ กับพี่ที่ว่าลืมให้เฮา อันที่ว่าเฮาลืมมีด มาเด้อ ทุกคนหม่องทุกบ่อนเนี่ย เฮาก็หลงๆ ลืมๆ ประสาทเสื่อมแน่ ประสาทใหญ่ มื้อเช้านี่ก็จุ่มแต่เดิกพู้น เฮ้อ จุ่มตามภาษาของนางหั้นแหล้ว อันนั้นก็ความม่วนความชื่นมาไว้ก่อนทุกคน ตื่นมานะยิ้มเลยดีแล้วทุกคน ยิ้มดีทักทายสบายดีทุกคนทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน นั่นคือว่าดี แซ่บ ว่าพี่กะทิมาเด้อ เท้า พี่กะทิ แล้วก็สาวน้อย พี่สาวน้อย ถ้าว่าลืมขอโทษขออภัยด้วยนะ บ่จื่อปานใด แซ่บคักทุกคน ถ้าว่านัว ถ้าว่านัวนัวนะ ในหน้าจอแล้วก็สิตอบทั้งอันยูทูบสตูดิโอ ทั้งทางในอีก บ่แม่นยูทูบอันเฮาเบิ่งนะ ยูทูบสตูดิโอบ่ได้ตอบข้อความนะ อวยพรให้ขึ้นให้เกิน ให้ร่ำให้รวยเด้อ ผู้ใดเบิ่งผู้ใดชมนาตาลีให้ร่ำให้รวย ให้ค้าขายง่ายมือให้ขึ้นให้เกิน บ่าวอิ่มเบินคูณ เพิ่นก็ค้าขายง่ายมือ ให้ร่ำให้รวย สุขภาพแข็งแรง เบิดสู่คนทุกหม่องทุกบ่อน ผู้ใดเบิ่งผู้ใดชมนาตาลี ที่ว่าเปิดดูย้อนหลัง เปิดถิ่มปะไว้เบิดสู่ผู้สู่คนแหละ ที่ว่าบ่ข้ามโฆษณา โอ้ย แมงวัน นาตาลีสิอวยพรให้ ให้ขึ้นให้เกิด ให้ร่ำให้รวยเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย อยู่ดีมีแฮง เงินไหลนองทองไหลมา สาธุ อีหยังกันในคำเว้าให้ทุกคนเด้อ แต่ขนาดผูกแขนฉันยังว่าเอานี่แหละมาเด้อ ขวัญเอ้ย เด้ ดีเบิดในปากเฮานี่แหละ แซ่บๆ ทุกคน อย่าจุ่มอะไรพอแล้ว ไป นัวคัก ลืมกินบักแตง โอ้ย จนสิแล้วแต่มาฮู้มึงอะ ประสาทขึ้นว่ามะพร้าวหาวตกสังกะสีนะ จนน่ะเกือบได้เป่าน้ำมาตกใจแฮงก็ดอก ย่านแมงวันตอม มีเอฟซีว่า เว้าพื้นไปกรุงเทพฯให้ฟังแหน่ พี่หน่อยบอก พี่หน่อยนะ ฟังเบิ่งเด้อคลิปหน้า เสียงหยัง บ่ต้องอะไรนาทีแล้วทุกคน เพื่อสิโหลดคลิปแล้ว เพื่อสิอัปโหลด เพื่อสิอัปโหลดแล้วนะ จนว่าเที่ยง จนบ่าย เผลอๆ ไฟดับบ่าย 2 บ่าย 3 จักได้ โอ้ย แซ่บแฮง โอ้ย จะบัดตอม เค้กว่าสิกินคักๆ บัดตอม แซ่บเลย แซ่บเด้อมาเด้อ หมกปลากระป๋อง คิดพ้อพี่น้อยเพิ่นว่า นาตาลีหมกปีใส่กบให้แน่ แล้วมาคิดพ้อแล้วลวก แล้วก็ลุยหมกไปเลยไหน แมงวันตัวเดียวคือคักแท้บ่ ซูชิคือแมงวันเนาะ แล้วก็ไวอีกทุกคน ไล่ ไล่ปั๊บ เข้ามาปั๊บ ไวคือแมงวัน แล้วไปล้างน้ำ อันนี้มันตอม เฮาบ่กินนะ มันจับเลย คือมีบางคนกินข้าวนำแมงวันตอมปุ๊บๆ ก็บ่ได้ไล่หั่น ไม่น่าจะบ่ได้ดอก เออ มาเด้อแม่ ปลากระป๋อง พ้อกันใหม่ทุกคน ก่อนไปก่อนจากกัน ก็อย่าลืมทุกคน ใช้สมาธิตึงเที่ยง ใช้สติดีๆ เพื่อจะได้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง สบายดี สวัสดีค่ะ